สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆคงจะสบายดีนะคะ กินน้ำซ่าก่อนจ้ะ สรรหานะคะเนาะ สรรหาแนวมากินค่ะ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงจ้ะ เอ้า Fortune Cookie เดี๋ยวพี่ ladda จะมาเบิ่งนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้นี่เขาสิทำนายว่าจังใดว่าซั่น ทำนายดีๆเด้อ เดี๋ยวบ่กินขนมเจ้าอีกเด้ ขนมเขาก็แซ่บจ้ะ มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาอยากกินเนาะจ้ะเนาะ แล้วมันก็มีความสนุกสนานค่ะ เดี๋ยวสิมาเปิดเบิ่งมื้อนี้นะ เขาสิทำนายพี่ ladda ว่าจังไดมันสิแม่นบ่ เดี๋ยวเฮาสิต้องเดินชีวิตไปตามคำทำนายของเขาแต่ละมื้อเนาะจ้ะเนาะแม่วางได้บ่านี่ Your greatest fortune is the last number for friend you have โอ้บ่แม่น มันเขียนผิดตัวเนี่ย มันเขียน FO มันสิ off มันก็เขียน OF ตัวเนาะ โอ้ย เป็นตาเสียบ่เนาะบาดทีนี้ มันเขียนวางสิ Your greatest fortune is large number for friends you have เอาใบหวยละบาดที่นี่มื้อนี้ เอามื้อนี้ก็วันที่ 31 เอามื้ออื่นหวยออกบาดที่นี่ โอ้ย เนาะแปลว่าหยังวะติหมู่น่ะสิให้โชคว่าซั่นหมู่ที่เป็นกลุ่มนะจ๊ะที่ไม่เป็นกลุ่มกันนะจ๊ะเขาสิมาให้โชคพี่ ladda ว่าซั่นว่าโอ้ก็หมู่บ้านพี่ยูนี่เด้เออหมู่บ้านพี่ยูนี่เด้โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะหั่นน่ะพี่ ladda บ่ได้เว้าเองเด้หั่นเขาเขียนเห็นบ่โอ้อ่านบ่เห็นดอกโอ้ยเพิ่นใจสู้พี่ ladda ตัวนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเพื่อนๆขอบคุณล่วงหน้าเด้อค่ะเด้อที่จะมาให้โชคพี่ ladda นะกินคุกกี้ก่อนจ้ะเดี๋ยวก็มาเว้าเม้ามอยกันต่อนะคะเนาะเดี๋ยวมาคุยกันต่อค่ะเพื่อนๆขอกินคุกกี้ก่อนเอาละค่ะเพื่อนๆพี่ ladda กินคุกกี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วเขาก็ให้ทำนายว่าวันนี้โชคดีจะมาทางไหนนะคะสำหรับวันนี้พี่ ladda ก็จะมาทักทายแล้วก็มาคุยกับเพื่อนๆนั่นแหละค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมในช่องของพี่ ladda เนาะจ้ะเนาะแล้วพี่ ladda จะมาเล่าให้ฟังนะคะเนาะหาผู้ชายฝรั่งนะแม่จ้ะ บ่ต้องไปหาดอกจ้ะ นะ ถ้าเขาเป็นเนื้อคู่เฮาเขาสิมาหาเฮาเองจ้ะ นะ ถ้ามันเป็นแบบว่าบุพเพสันนิวาสนะคะ <laughs> บุพเพสันนิวาส ถ้าเป็นบุพเพสันนิวาสเนาะเฮาก็สิเป็นเหตุให้เฮาไปทำงานนะคะ ลาบ้านไปทำงานแล้วก็ทำงานในแหล่งที่มี คนต่างชาติเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เฮาก็จะมาพ้อพบเจอกันนะคะ บุพเพอริวาสก็สิมา เจอเฮาเฮาก็สิเจอเนื้อคู่เฮานะจ๊ะบ่ต้องไปหาเนาะจ้ะเนาะข้อที่สองนะคะอย่าไปฝืนเนาะอย่าไปฝืน บุพเพสันนิวาสหรือว่าโชคชะตาเฮาจะอย่าไปหาจีบเขานะคะเดี๋ยวเขาสิว่าเฮาน่ะเธอจีบฉันนะ เพราะว่ามันเป็นความผิดของเธออะไรประมาณนี้นะถ้าให้เขาเข้ามาจีบเราเราก็จะมีค่านะคะ ผู้ชายในยุคปัจจุบันนี้ฉลาดมากๆเลยนะคะไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยดึกดำบรรพ์เหมือนที่พี่ ladda มาเมืองนอกไปใหม่นะคะสมัยนี้นะคะ ผู้ชายเขาจะชอบผู้หญิงเก่งเนาะผู้หญิงเก่งนะคะผู้หญิงที่ มีฐานะผู้หญิงที่มีเงินมีทองแล้วเขาก็จะสอดส่องดูนะคะว่าเราทำงานอะไรนะคะ ไม่ใช่ว่าเห็นสวยๆเขาจะวิ่งตามโลดนะจ๊ะบ่แม่นจ้ะ ว่ามีงานอีหยังนะคะต้องเก่งเนาะจ้ะเนาะแล้วอีกอย่างก็ต้องสวยนำจ้ะนะจ๊ะผู้ชายเขาก็มีของเขาอยู่แล้วนะคะแต่เขา ก็จะต้องการผู้หญิงที่มีด้วยเราจะได้ช่วยกันเนาะ นั่นแหละค่ะแล้วเราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องเป็นคนที่มีฉลาดนะคะ ฉลาด นะคะมีอาชีพมีอะไรดีถึงจะได้เจอผู้ชายดีๆเหมือนกันนะคะก็จะไม่ใช่เสมอไปหรอกนะคะแต่ส่วนมากเขาก็จะมองแบบนี้นะคะผู้หญิงที่เก่งช่วยเหลืออะไรตัวเองได้นะไม่ต้องไปเป็นภาระของเขานะคะเขาหาได้มาเขาก็เอามาสมทบกับเรานั่นนะคะมันจะเป็นอย่างนี้ผู้ชายสมัยนี้นะคะ เมื่อเราได้แต่งงานได้ผู้ชายที่เรารักเราชอบมาแล้วนะคะ เราก็ต้องอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะไม่ใช่ทำแบบเพ้อเวอร์ผ้าว่าแบบนี้แล้วแต่กระเยิมแบบพี่ ladda นี่ก็ไม่ได้นะคะว่าพี่ ladda มาพูดแวะๆตรงนี้ทำไมพี่ ladda ได้ผัวขี้เมาล่ะ นั่นนะคะมันก็แต่ก่อนนี่เขาก็ดีนะคะเขาไม่ได้ใช่ว่าขี้เมามาตั้งแต่เราเจอเขานะคะเขามาเป็นภายหลังเขามาเป็นตอนหลังนะคะใครจะไปรู้ว่า แฟนพี่ ladda จะตกบันไดหัวฟาดพื้นเรามาเป็นอย่างนี้เนาะเราก็ไม่รู้อนาคตของเราอีกนั่นแหละค่ะ เนาะแล้วทีนี้เมื่อได้กันมาแล้วเราก็ต้อง ปีสองปีไม่ใช่ว่าเจ้าเป็นของตายแล้วนะบ่เฮ็ดหยังนะจ๊ะเนาะต้องดูแลเอาใจใส่กันเหมือนเดิมนะคะแล้วก็อีกอย่างเราผู้หญิงเราแก่ขึ้นมาเนาะ เราก็ต้องรู้จักแต่งเนื้อแต่งตัวทำตัวให้สดสวยอยู่ตลอดเวลา สำหรับพี่ ladda นี่มันก็หมดเวลาแล้วนะคะ เรามาเล่าให้ฟังคนรุ่นหลังคนที่กำลังจะมีชีวิตดีๆนะคะ เฮาไปจีบเขาเขาโทษเฮาเด้ โทษว่าเธอนะมาจีบฉันนะให้เขามาเว้านำนะจ๊ะนะ เขามักเฮานะเฮางามแม่นบ่ล่ะ เขามักเฮาเขามาเว้านำนั่นล่ะ แสดงว่าเฮาเนี่ยมีคุณค่าคือว่าเขามามักเฮาสำหรับวันนี้ก็แบ่งปันเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง กด Subscribe แจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ